ข้อที่ 21 นะครับ ศูนย์ดูแลผู้ป่วยติดเตียงแห่งหนึ่งนะ มีจำนวนผู้ป่วยเข้ามาใช้บริการศูนย์แห่งนี้ทั้งหมด 120 คนนะครับ โดยจำนวนผู้ป่วยคิดเป็นเพศชายเนี่ยร้อยละ 40 นะร้อยละ 40 จาก 120 เป็นเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวค่อยมาคิดกันนะครับ ของจำนวนผู้ป่วยทั้งหมด และอายุของผู้ป่วยเนี่ยจำแนกตามเพศแสดงด้วยแผนภาพกล่องดังนี้นะอายุของผู้ป่วยแต่ละคนก็เขียนแทนด้วยแผนภาพกล่องอันเนี้ยนะครับ ทีนี้ให้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของอายุของผู้ป่วยเนี่ยเท่ากับ 70 นะ ผู้ป่วยชายนะมีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ย70 ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของอายุผู้ป่วยหญิงเนี่ยเท่ากับ 55 นะแล้วก็ให้พิจารณาข้อความต่อไปนี้นะข้อความกอไก่บอกว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของอายุผู้ป่วยทั้งหมดเลยนะรวมทั้งชายทั้งหญิงเนี่ยเป็น 62.5 ใช่หรือไม่ ข้อความขอไข่บอกว่าพิสัยระหว่างควอไทล์ของอายุผู้ป่วยชายน้อยกว่าพิสัยระหว่างควอไทล์ของอายุผู้ป่วยหญิงใช่หรือไม่ก็ให้หาพิสัยระหว่างควอไทล์นะครับข้อขอไข่ขอควายผู้ป่วยที่มีอายุน้อยกว่า 65 ปี มีจำนวนไม่เกิน 50 คน หมายถึงทั้งสองเพศนั่นแหละนะทั้งเพศชายเพศหญิงมีผู้ป่วยที่อายุน้อยกว่า 65 เนี่ยไม่เกิน 50 คนใช่หรือไม่นะครับ ก็จากข้อความกขและขอข้างต้นข้อใดถูกต้องนะก็มีอยู่ 5 ตัวเลือกนะก็ให้ดูบ้างให้ดูนะว่าข้อความไหนถูกบ้างเราเริ่มยังไงเริ่มที่นะโจทย์บอกว่าอะไรโจทย์บอกว่ามีผู้ชายเนี่ยนะร้อยละ 40 จาก 120 ใช่ไหมก็แสดงว่ามีผู้ชายกี่คนครับนะอันนี้ก่อนที่โจทย์บอก เก็บข้อมูลตรงนี้ก่อนนะผู้ชายกี่คนครับเราก็ร้อยละ 40 เราก็เอา 40 เนี่ยมาหารร้อยนะแล้วก็คูณกับ 120 0ตัด0ถูกไหมนี่นะศูนย์บนศูนย์ล่างตัดได้ ก็จะเหลืออะไร12 4 48นะก็เท่ากับ 48 คนงั้นเราจะมีผู้ชายเนี่ย48 คนครับ ผู้หญิงอะ ที่เหลือก็คือผู้หญิงนะ 120 คน นะจาก 120 คนหายไป 48 เหลือผู้หญิงเท่าไหร่ครับ ก็เอา 120 ลบ 48 นะ ก็เหลือ 72 นะครับ นี่นะครับอ่ะเบื้องต้นเรารู้อย่างนี้ มีผู้ชาย 48 คน มีผู้หญิง 72 คน นะครับ อันนี้ก็เริ่มตอบคำถามได้แล้วนะ เขาบอกว่า เขาถามว่าเนี่ยเขาถามว่าข้อความกอไก่เนี่ยบอกเราว่าอายุเฉลี่ยของผู้ป่วย นะทั้งหมดเลยทั้งผู้ชายผู้หญิงเนี่ยเป็น 62 ใช่ไหม เมื่อเรารู้ว่าอายุเฉลี่ยของผู้ชายเนี่ย70 อายุเฉลี่ยของผู้หญิงเนี่ย50 นะครับ งั้นเราหาก็ลองมาดูหาไงครับอายุเฉลี่ย ปกติอายุเฉลี่ยเนี่ยมันหาได้จาก อันนี้มัน ใช้สูตรนี้ก็ได้นะ อะไร ใช้นี้ดีกว่า จริง สัญลักษณ์บางทีก็ใช้ x bar บางทีใช้มิวใช่ไหม x bar มันจะใช้ตัวมิวใช้กับประชากร x bar ก็ใช้กับกลุ่มตัวอย่าง นะ จริงข้อนี้ก็ไม่ซีเรียสหรอกนะใช้ไหนก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่นะข้อมูลนั้นเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะของประชากรมากกว่านะครับ ไม่เป็นไรนะเอาเป็นว่าหาค่าเฉลี่ยเราก็หาได้จาก เอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมารวมกันแล้วหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมด ทีนี้เราจะหาค่าเฉลี่ยของคนทั้งหมดกี่คนครับ120คน เราก็เอา จำนวน อายุของทั้งหมดเนี่ยมารวมกันแล้วก็หารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดก็คือ120ประเด็นก็คือว่าเราต้องหาออกมาว่าไอ้ซิกมา xi เนี่ยมันเท่าไหร่ นะซิกมา xi ก็คือ รวมทั้งหมดนะอายุรวมนะครับหาไงครับข้อนี้อายุรวม เนื่องจากว่าเรารู้ อายุเฉลี่ยของ อันนี้ติดไว้ก่อนนะ อายุเฉลี่ยของผู้ชายใช่ไหม พิจารณาอายุเฉลี่ยของผู้ชาย นะครับ อายุเฉลี่ยของผู้ชายเนี่ยคือ 70 ปี นะครับ ก็แสดงว่าอายุเฉลี่ยของผู้ชายเนี่ย70 ปี ถ้าเราเอาซิกมา xi ของผู้ชายเนี่ย โน้ตตัวนี้หนึ่งของผู้ชายเนี่ย มารวมกันหารด้วยจำนวนผู้ชายทั้งหมดก็คือ 48 คน เราจะได้อายุเฉลี่ยออกมาเป็น 70 อย่างเงี้ยครับ ความหมายก็คือว่าเพราะฉะนั้น อายุเฉลี่ยของเฉพาะผู้ชายเนี่ย มันก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็เท่ากับ 70 แล้วย้าย 48 เนี่ยขึ้นไปคูณ อย่างนี้ 70 คูณ 48 ได้เท่าไหร่ครับ 3360 เห็นไหม อันนี้ผู้ชายนะ ต่อไปลองมาดูผู้หญิงครับ ผู้หญิงอายุเฉลี่ย 55 เนี่ยก็หมายความว่าถ้าเราเอา อะไร เอาคือแทนค่าลงไปในสูตรนี้นะ ค่าเฉลี่ยของผู้หญิงเนี่ย 55 ค่าเฉลี่ยมันหาได้จากเอา ผลรวมของอายุผู้หญิงเนี่ย ตั้งแล้วก็หารด้วยจำนวนผู้หญิงทั้งหมดก็คือ 72 คน งั้นเราย้ายข้างนิดนึงเราก็จะได้ว่าผลรวมของอายุผู้หญิงเนี่ย มันเท่ากับ 55 แล้วก็เอา 72 เนี่ยขึ้นมาคูณ คูณปั๊บได้ 3960 ครับ ได้นะ ทีนี้เราก็หาค่าเฉลี่ย รวมได้แล้วนะ ค่าเฉลี่ยรวม เราก็ย้อนกลับไปที่สูตรนี้ครับ ที่เราตั้งเอาไว้เมื่อกี้เราก็จะได้ว่านะค่าเฉลี่ยรวมของเราก็เป็น ซิกมา xi นะครับซิกมา xi ก็คือเราเอาซิกมา xi ของชาย รวมกับซิกมา xi ของหญิง แล้วก็หารด้วยทั้งหมดก็ 120นะเราก็จะได้ค่าออกมาเป็น 3360 บวก 3960 หาร 120 ได้เลขออกมาเท่าไหร่ครับ 61ใช่ไหม ดูดิ เช็คเลขหน่อยดิ บวก 3360 หาร 120 61 พอดีเลยครับ หน่วยก็เป็นปีแสดงว่าอายุเฉลี่ยเนี่ย ของทั้งหมดรวมกันเนี่ย นะต้องเป็น 61 ปีครับก็กอไก่ผิด ได้ข้อสรุปว่าเพราะฉะนั้นกอไก่ผิด โอเคนะได้มาแล้ว1ข้อนะครับ ไก่ผิดนะ ต่อไปขอไข่หาพิสัยระหว่างควอไทล์ครับ หา IQR พิสัยระหว่างควอไทล์เนี่ย ก็คือ IQR นั่นเองนะ IQR หาไงครับก็เอา Q3 ตั้งลบด้วย Q1 เราก็หาผู้ชายก่อนครับ Q3 ของผู้ชายเราก็ไปดูแผนภาพกล่องของผู้ชายมันจะบอก Q1 Q2 Q3 ใช่ไหม ของผู้ชายนะไอ้ขอบของกล่องอันเนี้ยมันจะเป็น Q1 ถูกไหมปกติแผนภาพกล่อง ขีดตรงกลางมันจะเป็น Q2 แล้วก็ขีดไอ้กล่องสุดท้ายมันจะเป็น Q3 ไอ้ขอบสุดท้ายอะถูกไหม งั้นของผู้ชายเนี่ย Q1 เนี่ยได้ 80 Q2 ประมาณนั่นแหละ Q3 เนี่ยประมาณ 60 65 66 67อ่ะนะ งั้นจากรูปเนี่ยเราจะได้ว่า Q1 นะผู้ชาย Q1 ตัวเนี้ยตรงกับเลข 80 ถูกไหม อ๋อ มันเรียงผิดนี่หว่า เดี๋ยว มันต้องเรียงจากน้อยไปมาก Q1 ต้องอยู่นี่ เดี๋ยว อันนี้ต้องเป็น Q1 อันนี้ Q2 อันนี้ต้องเป็น Q3 งั้น Q1 เนี่ยมันต้องได้เท่าไหร่ 60 67นะ ประมาณ 6 มันก็ไม่แน่นะ มันตัวเลข เอาเป็นว่าประมาณ 67 แล้วกันนะ Q อะไร Q3 ไม่ใช่ Q1 Q1 อันเนี้ย อันนี้ 65 นะ อันนี้ก็ประมาณ 67 ตรงนี้นะ ก็ประมาณ 67 ประมาณนะ เพราะว่าเขาให้แค่เปรียบเทียบน้อยกว่ามากกว่า เราก็ไม่ต้องเอาเลขเป๊ะแล้วกันนะ 67 เอาแบบคร่าวๆแล้วกัน ส่วน Q3 เนี่ยมันเป๊ะนะ ก็คือตรงกับ 80 ชัวร์ๆ นั้น IQR ของข้อนี้นะ มันก็ ประมาณว่าเอา 80 ไปลบ 67 นะครับ Q3 ลบ Q1 ได้ประมาณเท่าไหร่ครับ 80 ลบ 67 ก็ 13 เนี่ย ประมาณ 13 อันนี้ผู้ชาย นี้เราหาผู้หญิงดูครับ ผู้หญิงเราก็ลองหา Q1 Q1 ของผู้หญิงอยู่นี่นะครับ อันนี้ Q2 อันนี้ Q3 นะ ผู้หญิง Q1 เนี่ยประมาณ 4 ไม่ถึง 45 นะ ประมาณ 43 Q1 ประมาณ 43 Q3 ของผู้หญิงประมาณเท่าไหร่ครับ Q3 เนี่ยมันประมาณตอนเนี้ย 64 อะ เกือบจะ 65 นะ ตรงเนี้ยประมาณ 64 งั้น IQR คือถ้าตัวเลขมัน <laughs> ไม่ได้ใกล้เคียงกันมากเดี๋ยวมันก็เปรียบเทียบกันได้นะ เราประมาณเอาแล้วกันนะครับ ก็จะได้ประมาณ 64 ลบ 43 ได้ค่าออกมาเท่าไหร่ครับ 19 เฮ้ยไม่ใช่ 21 19 21 นะ งั้นเราจะได้ IQR ของผู้ชายประมาณ 13 ของผู้หญิงประมาณ 21 ใครมากกว่าครับ สรุปก็คือ ผู้หญิงมากกว่า นะครับ ผู้หญิงมากกว่าก็แสดงว่า ผู้ชายน้อยกว่า พิสัยระหว่างควอไทล์ของอายุเพศชายน้อยกว่า น้อยกว่า จริง นะครับ งั้นข้อขอไข่ถูกต้อง ผู้ชายน้อยกว่าจริงนะ งั้น ขอไข่ถูกต้อง นะครับ เห็นนะ ต่อไปคอควาย ผู้ป่วยที่มีอายุน้อยกว่า 65 ปีมีจำนวนไม่เกิน 50 คน นะครับ ใช่หรือไม่ ก็คือรวมทั้งผู้ชายผู้หญิงอะนะครับ เรามองยังไงผู้ป่วยอายุน้อยกว่า 65 ปี ก็คือมองอย่างนี้ครับ ดูไปที่แผนภาพกล่อง นะ แล้วดูไปที่เลข 65 ครับ 65 ก็คือตรงนี้ ขีดขั้นตรงนี้ มี 65 อยู่ตรงนี้ นะครับ ทีนี้เราดูจำนวนคนยังไง เราดูได้จากแผนภาพกล่องครับ คนรวมระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงนะ มันจะไม่เป๊ะนะ ตัวเลขมันจะ เป็น เศษๆนิดหน่อยแหละนะแผนภาพกล่องมันก็ก้ำกึ่งอ่ะมันไม่ได้อยู่ตรงกับตัวเลขพอดีเป๊ะแต่เราดูได้คร่าวๆอ่ะนะคือแผนภาพกล่องเนี่ยมันจะแบ่งข้อมูลออกเป็น4ส่วน นะอย่างผู้ชาย48คนเนี่ย คือมันจะแบ่งออกเป็น4ส่วน12 4 4 8ใช่ไหมก็แสดงว่า จะมีผู้ชายเนี่ยที่อยู่ในโซนเนี้ยระหว่าง80ที่อยู่ในกล่องโซนเนี้ยนะ12คน อยู่ในกล่อง ส่วนเนี้ย12คน12คนแล้วก็อยู่ในโซนเนี้ย12คนประมาณเนี้ยนะครับ ประมาณคร่าวๆนะเพราะว่าเลขมันจะไม่ตรงเป๊ะมันคือ กล่องมันจะไม่ตรงกับสเกลตัวเนี้ยที่ซะทีเดียว นะครับลองดูดีๆนะ ทีนี้ แสดงว่าถ้าเรามองที่เลข65เป็นหลักเนี่ยมันจะมีผู้ชายที่อยู่เกิน65เนี่ยนะ ผู้ชายกี่คนครับ คน นะเรากำลังมอง คนที่อายุเกิน65นะเป็นชายกี่คน ประมาณนั่นแหละประมาณ ผู้ชายเนี่ย ก็ประมาณ โน้ตไว้นิดนึงว่าประมาณ12บวก12บวก12คน12 12 12ก็ประมาณนั่นแหละครับประมาณ36คน นะส่วนผู้หญิงอ่ะผู้หญิงเนี่ยก็ดูจากแผนภาพกล่องครับถ้าเราแบ่งแผนภาพกล่องเป็น4ส่วนมีทั้งหมด12คนนะแบ่งเป็น4ส่วนก็ เท่าไหร่เอา4หารดู4 1 4นะครับ นั่นแหละ <laughs> ตกเลขนะ ก็ประมาณ18คนอ่ะนะ ก็คือก็หมายความว่าผู้หญิงเนี่ย มันจะอยู่ในกล่องส่วนเนี้ยนะ18คนอยู่ในส่วนนี้18คน18คนแล้วก็อันเนี้ย18คนรวมก็จะได้72คนแต่ว่าคนที่อายุเกิน65เนี่ยก็จะมีอยู่ ส่วนเดียวก็คือ18คน18คนเนี้ย นะงั้นก็แสดงว่าผู้หญิงเนี่ย นะก็ประมาณกี่คนครับ คือเส้นนี้มันจะไม่ตรงเป๊ะนะเราก็จะประมาณคร่าวๆว่ามัน18คน รวม ได้แหละ36บวก18เกิน50ไหมเกิน นะก็ประมาณ4 54งั้นคอควาย ถูกหรือผิดครับคอควายก็ผิดนั่นเอง คอควายเขาบอกว่าต้องไม่เกินใช่ไหมไม่เกิน50แต่อันนี้มันเกินให้คอควายผิดถูกแค่ข้อเดียวครับขอไข่ ตอบตัวเลือกที่2โอเคนะ